สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ เผยรายชื่อ 14 สาวไทย ชุดศึกเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์แรกนะครับ โดยมีรายชื่อดังนี้นะครับ ทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีม ปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ลิเบโร สุภัตราไพโรจน์ ลิเบโร พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ มือเซต มีน้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับ มือเซตเช่นเดียวกัน ในส่วนของบอลสั้นนะครับ บอลกลาง หัตถยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ ตัวตีบีหลังแล้วก็หัวเสานะครับ พิมพิชยากกรำ ชัชชุอร โมกศรี โมเม ธนชาสุขสด วิภาวี ศรีทอง มีออมสินด้วยนะครับศศิประพรจันทวิสุทธิ์ มีน้องไก่นะครับ วิมลรัตน์ธนพันธ์ แล้วก็ดลพรสินโพ ซึ่งดลพรเนี่ยเซตก็ได้ ตีก็ได้นะครับ ครบเครื่อง โดยสาวไทยนะครับจะออกเดินทางไปยังประเทศบราซิลในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ แมตช์แรกของสาวไทยก็วันพฤหัสที่ 16 นะครับ บินไปวันที่ 12 ถึงนู่นก็ประมาณสัก 13-14 พักวัน 2 วันก็แข่งเลยนะครับ แมตช์แรกเจอกับสหรัฐ ว้าว โดยสนามแรกนะครับ ไทยเรามีโอกาสชนะทั้ง 4 แมตช์เลย แล้วก็มีโอกาสแพ้ทั้ง 4 แมตช์เลยเช่นเดียวกันนะครับ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไทยเราก็จะเจอกับแคนาดาด้วยนะครับ รวมไปถึงเกาหลีใต้ด้วย น่าดูหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างทุกคน 14 คนนี้ทุกคนชอบไหมล่ะครับ 14 สาวไทย หวังว่าไม่มีดราม่านะ ถูกอกถูกใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้ครับ